ກໍເລີຍແນວໃດກໍເຂົາກໍບໍ່ເອົາແລ້ວ ແລ້ວກໍເຮົາກໍມາຂໍຢູ່ນຳເພິ່ນຖ້າແບບນີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ
ແບບນັ້ນເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ມີທາງໄປ ແລ້ວບໍ່ຮູ້ວ່າຊິກະທັນຫັນແບບນີ້.
ໂດຍ.
ຄຳເມືອຢູ່ເຮືອນຜົວກໍຕັ້ງນານແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຜຊິຄິດຊິເປັນແບບນີ້.
ໂດຍເນາະ ຈະໄດ້ກໍສູ້ໆເອົາລະເອີຍຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າຍັງມີລູກ ຄິດເຫັນລູກນີ້ແຫຼະ ຍັງຕາມດຳຢູ່ສອງຄົນຊ້ຳ.
ໂດຍ.
ກໍສູ້ໆໄປເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ ມັນກະ ວ້າໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂພດໂພຂີ້ຕົມ ບຸນແນ່ແຕ່ຫຼົບທັນເມື່ອກີ້ກະ ປ້າ ຕີນລົດບ່າວຈັນຂວດຂຶ້นມາ ເກືອບຕາແຕກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງເຂົ້າບ້ານອ້າຍເອ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ກາບສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັບບ່າວບຸນ ສາລະວັນອີກແລ້ວເດີ ຍາມຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງ. ຝົນຕົກໄປເບິດກະຍັງໜຽວຄືເກົ່າ ຂີ້ຕົມກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກືອບບໍ່ລອດເນາະ. ໂດຍພໍດີເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັບບ່າວບຸນມື້ນີ້ກະ ບ່າວບຸນກຳລັງຊິເຂົ້າໄປຫາແມ່ໝ້າຍລູກແຝດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແມ່ຮ້າງລູກແຝດນີ້ແຫຼະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຢູ່ໃກ້ກັບເຮືອນຊ່າງເອຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທີ່ທາງບ່າວຈັນເພິ່ນສ້າງເຮືອນໃຫ້ນັ້ນ. ພໍດີເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກະ ເພິ່ນບໍ່ປະສົງອອກນາມດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ບ່າວບຸນນີ້ເຂົ້າໄປສອບຖາມເນາະ ທາງລູກແຝດ ແມ່ໝ້າຍລູກແຝດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ຮ້າງລູກແຝດນັ້ນແຫຼະເນາະ ເພື່ອໄປຖາມໄຖ່ທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ຄວາມເປັນມາຄອບຄົວຂອງເພິ່ນກິນຢູ່ແນວໃດວ່າຊັ້ນເນາະ. ບ່າວບຸນກະມື້ນີ້ກະມາເປັນທຸລະໃຫ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ມາສອບຖາມແມ່ໝ້າຍແມ່ຮ້າງລູກແຝດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ມື້ນັ້ນກໍມາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວເນາະ ທີ່ບ່າວຈັນໄປມອບເຂົ້າສານອາຫານແຫ້ງແລ້ວເນາະ ເຂົ້າສານໜຶ່ງກະສອບ ມື້ນັ້ນກະມີມາມ່າ ຂະໜົມອີ່ຫຍັງອະໄລປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະມື້ນີ້ກະບ່າວບຸນກະຊິເປັນສະພານບຸນ ຫຼືວ່າເປັນທຸລະໃຫ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເພື່ອໄປສອບຖາມໃນຄອບຄົວເນາະ ນ້ອງເອື້ອຍເພິ່ນ. ໂອ້ຍ ລູກຊາຍແຝດສອງຄົນວ່າຊັ້ນເນາະ. ໄປໆ ພີ່ນ້ອງໄປ ຂໍລາຍາຍກັນຫ່າງ ແຮງຄ່ຳແຮງມືດຕື່ນຕາແລ້ວ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ເກືອບຫຼົບນຳບໍ່ທັນເມື່ອກີ້ກະ. ໄປໆ ພີ່ນ້ອງໄປ ພົບພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ແມ່ຮ້າງລູກແຝດ. ໂດຍ ໂດຍ.
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้กะ มาฮอดจอดถึงเฮือนสร้างเอเรียบร้อยแล้ว ผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือนครัวก็ว่องไวเลยพี่น้องเอ้ยผู้ จวดจาดแห้งเลยทั้งสร้างคนกะ <laughs> ไปจ้าพี่น้องเอ้ย ไปหาทาง ครอบครัว แม่ฮ้างลูกแฝดก่อนซะ เพราะว่าเพิ่นเฮือนใกล้กันกับสร้างเอ โอ้เมื่อกี้ก็เกือบบ่รอดพี่น้องรถบ่จันกะ ต้มเหนียว ดีดเต็มหน้าเต็มตาหมดเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ ไปหาเห็ดหาฮอนบ่ได้ไปจัก โอ้ย ใส่หม้อจัก ใส่หม้อสิมีอยู่เด้บาดนี่พี่น้องเอ้ย อยู่บ่ บรรยากาศทงไฮ่ทงนา บ่แม่นทงไฮ่ทงนาพี่น้องขอโทษขออภัย <laughs> ทงหญ้ามันเนาะมันต้นมันแก้ว เสียงหยวดหยวดหยวดอยู่
สบายดี
โอ้
สบายดี
ไม่ยังน่ะ ฮะ
สบายดีบ่าวก่อนลูก
สบายดี
สบายดี
สบายดีบ่าว
โดยสบายดีทั้งแม่เนาะ อ๋อเฮ็ดอีช่างอยู่น่ะ
ปอกเฮ็ด
ฮะ
ปอกเฮ็ดปวก
ปอกเฮ็ดปวก
โดย
โอ้
แม่จะไปนั่นนะ
เฮ็ดปวกไม่ใช่
ท่านว่าอะไรอยู่
เพิ่นว่า
เนาะเดี๋ยวมาผู้เดียว
อยู่วัดน้ำเพิ่นจ้ะนะ
เอ้าน้องเจ้าไปใช้
ไปน้ำพี่น้องจ้ะไปอยู่วัดจ้ะ
อยู่วัด บัดนาว
วัดน้ำบักนาวพูเจ้าบ่ได้ไปบ่
ไป
พ่อไม่อยากไปกินฮอดแม่
บ่อยากไปคิดฮอดแม่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้กระต๊อบน้อยเพิ่นกะพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดยามฝนมาแห้งนี่หัวพาอยู่บ่
กับผ้าอยู่คัน
พาอยู่เนาะ
<laughs>
เฮ็ดไปหาเองอยู่เบื่อย
โดย
หาอยู่ไสในมื้อนี้บ่
หากับสาวจ่อยนะมื้อนี้ ก็สิแกงแรง
อาจจะแกงมาแรงอยู่เนาะ
โดย
พอได้แต่หาเฮ็ดได้กินนี่เนาะยามนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
โดยหาเฮ็ดมา
พี่ สวัสดีครับ
สวัสดีเพิ่น
สวัสดี
โดยใช้คือบ่อยู่นำพ่อ
เอาเฮ็ด
ลูกสร้างเอพี่น้องเอ้ยมากับบ่าวจันเพิ่นเนาะบ่าวจันอยู่เฮือนสร้างเออยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่บ่ทั้งกระต๊อบเฮือนเจ้า
คืนนี้ บ่ได้ตก
อืม เป็นจั่งใด เป็นหยังเกาะ เฮือนตั้งเสานี่เป็นเฮือนเจ้าบ่
บ่ได้ เฮือนน้องนี่
เฮือนน้องนี่
เฮือนอยู่บ้าน
อยู่บ้านเนาะ
อันนี้ข้อยมาขออยู่ดินเพิ่นซื่อๆ แหละ ย้านแหละ อาศัยปลูกอยู่ใกล้เพิ่น แบบนี้นะ
โดย พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ที่ไปที่มาของเรื่องเจ้าของเจ้านี่ แบบว่า คือว่าบ่าวจันเบิ่งในช่องบ่าวจันเหมือนว่า ปาหย่าฮ้างกับผัวบ่
ปากัน
ปากัน ปากันแต่โดนแล้ว
4 เดือนนี่แล้วแหละ
4 เดือนนี่ โอ้ ยังใหม่ๆ อยู่เลยสะเนาะ
ก็คือว่าบ่เมือแล้วนะ อยู่ไผอยู่มัน
โดย โดย
ก็เลยมาขออยู่
ก็ติดต่อหากันอยู่บ่ บางแต่ปาก็ได้ติดต่อแล้วเนาะ
บ่ติดต่อแล้ว แต่ว่าคือลูกนี่ก็ เขาอยากเมือหาย่าก็ คันคือเขาอยากเมือก็คือเขาเมือ
โดย
แต่คือเขาให้อยากเมือก็คือเขาให้เมือก็คือเมือ แต่คือข่อยคือบ่เมือ จังซี่นะ คืออย่าขาดเลย
อย่าขาดเลย คือบ่ ขอโทษเด้อ บ้านเจ้าอยู่ไส จากบ้านเจ้าเนาะ
กุดแข
ฮะ
กุดแข
กุดแขอยู่ทางไหนเนาะ
ทางห้วยเหมา ทางเซโนพุ้นแหละ
อ๋อ กุดแข อ๋อ โดย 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 แม่นแล้ว
แขห้วยเหมา
มาทางผัวเอื้อยได้จ้ะ คนทางใด
ทางเมืองนาว
บ้านเมืองนาว
โดย
อ๋อ
น้องนุ่งก็อยู่บ้านนี่แหละ โดย ผู้เดียวแหละ มีน้องก็อยู่ผู้เดียว
คือมาอยู่นี่ดินดอนตอนหญ้าของผู้อื่นบ่
ของผู้อื่น
แบบว่ามาขออาศัยนำเพิ่น
เพราะว่ายังบ่มีบ่อนไปแบบนี้นะ มา
พ่อแม่เด้อจ้ะ
พ่อแม่ตายแต่เหิง
พ่อแม่ตายไปหมดแล้ว
พ่อแม่ตายแล้วคือมาอยู่บ้านผัวแบบนี้นะ ก็บ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้อะนะ
เลย
บ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้อะนะ ที่เฮามากะทันหัน เฮาก็บ่มีที่ไปแบบนี้นะ เลยมา เฮาบ่ฮู้ที่ไปอะนะ
มากะทันหันเนาะ
โดย
ก็บ่มีเอื้อยน้องเลยบ่ซะ
น้องก็คือว่านะ อยู่ฝั่งไทย จักตายจักยังก็หายไปแต่เหิงนั่นแหละ บัดนี้น้องผู้หนึ่งเพิ่นก็มาอยู่เฮือนผัวแบบนี้ก็ขาดๆเขินๆนั่นแหละ หากแต่เขาก็บ่ถึงขั้นกับลำบากอะนะ พอได้อยู่พอได้กินเขา แต่เขาบ่เฮือนผัว นี่มากะทันหันก็บ่ฮู้บ่อนสิไป ก็เลยมาอาศัยเพิ่นอยู่ เพิ่นมาหาเพิ่น
เลย
เพิ่นก็เคยเห็นเฮาแต่น้อยๆอะนะ แบบว่าพี่น้องห่างๆอะไรเนี่ย
เนาะ ก็คือนั่นนี่ที่ว่าบุญมาหากะบ่มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละเนาะ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ เพิ่นอยากให้บ่าวบุญนี่มาเยี่ยมยามสอบถามเนาะ ทั้งเอื้อย แล้วก็แม่หม้าย แม่ฮ้างลูกแฝดเพิ่นว่าเนาะ ที่ว่าใกล้เฮือนสร้างเอนั่น บ่าวบุญก็เลยคิดออกเลยนั่นแหละเนาะ ขอโทษอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ชื่อเสียงเรียงนามเจ้าแนวใดเนาะ
ปุ้ย
เอื้อยปุ้ยเนาะ อายุจักปีแหละ
42
42 เนาะ ขออนุญาตเอิ้นเอื้อยแล้วกันเนาะ มีลูกมีสองคนนี่บ่
มีสามคน แต่อยู่กับพ่อคนหนึ่ง
อ๋อ ผู้ใหญ่น่ะอยู่กับพ่อ
โดย
ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
ชาย
เนาะ
สิเข้า 16 แล้ว
เอาไปเอามามีแต่ผู้ชายหมดแล้วเนาะ
โดย ชาย
อ้าว ผู้ล่าสุดก็แฝด
โดย ผู้ล่าสุด
ผู้นี้ชื่อหยังเกาะ
นี่ธันวา เออ ปาวานเนาะ
ปาวาน
ธันวาไปอยู่กับเพื่อน
ธันวาไปหาไปเพื่อน ไปหาอยู่กับเพื่อนเนาะ
แบบว่าไข้แน่นะ เพิ่นเลยเอาไป ลุงเลยเอาไปซักยาแล้วอยู่กับเขา เพิ่นว่าไข้ มียานี่แหละกิน เพิ่นเอายานี่มาให้แล้วกินแล้วบ่เซาในยานี่
โดย
มันไข้แล้วเจ็บคอเนี่ย กินยานี่บ่เซา
โดย
พาไปหาหมอแล้วบ่มา บาดนี้ไปติดเพื่อน ไม่ใช่ก็ยานะ ไม่ใช่ก็
<laughs>
เอายามาให้กินแล้วติดเพื่อนแล้วบ่มา บาดนี้ก็เลย
ทั้งข้าวทั้งบ่าวจันเอามาให้มื้อน่ะบ่
โดย
ข้าวสารเนาะ
โดยออกไปรถมาครบเป็น
ปลากระป๋อง คือแพตังแพนี่ทั้งบ่าวเตียงมื้อน่ะมาให้บ่
โดย
เออ เพิ่นมามื้อน่ะพี่น้องเอ้ย ก็คือพอได้ แต่ก่อนมีผ้าตัง แต่นี่ผ้าตัง ผ้าไม่เหี้ยนะบ่มุงน่ะ
ก็มีผ้ายางอีกอันหนึ่ง อันนี้ซ้อนสอง บ่าวเตียงให้สองผืน แต่ก่อนมีผืนเดียวแล้วมันบาง
พอได้บังแดดบังฝนเนี่ยเนาะ
โดย
ยามอยู่นำนอนกับป้า ถ้าว่าลมมาแฮงนี่เอาบ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนี่
มันก็ต้องเพแล้วมันอยู่
เนาะ พี่น้องเอ้ย
ก็ต้องทำใจอยู่ เฮาลำบากเนาะ
โอ้ น้ำค้าง <laughs> พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ เฮาบ่มีสิทธิ์เลือก ว่าง่ายๆซะ
เพราะมันกะทันหันเนี่ย เฮาก็ลำบากแน่นะ ก็อยู่ไปก่อน
เนาะ มันเป็นจั่งใดคือจั่งว่าปะหย่าฮ้างกัน คือว่าลูกเต้าก็มีอยู่เนาะ
ก็บ่ถืกกันทั้งครอบครัวนะ
บ่ถืกกันอีก
โดย บ่ถืกกันทั้งพี่น้องผัวแหละ กับปู่กับย่า กับย่าปู่ยังบ่มี กันละ แบบบ่ถืกกันแล้วแหละ
โดย
เขาก็ให้ปะเฮาว่าซี่นะ ปู่ย่านะ คือว่า
ปะเนาะ
พ่อแม่เขาก็ให้ปะ ก็เลยแนวใดก็เขาก็บ่เอาแล้วล่ะก็เฮาก็มาขออยู่นำเพิ่นท่าแบบนี้นะ
โดย โดย พี่น้อง
แบบนั้นเนาะ เฮาก็บ่มีทางไป แล้วบ่ฮู้ว่าสิกะทันหันแบบนี้
โดย
คำเมืออยู่เฮือนผัวก็ตั้งนานแล้วเนาะ
โดย
ไผสิคิดสิเป็นแบบนี้
โดยเนาะ จะได้ก็สู้ๆ เอาละเอ้ยซะเนาะ
โดย
ถ้ายังมีลูก คิดเห็นลูกนี่แหละ ยังตาดำอยู่สองคนซ้ำ
โดย
ก็สู้ๆ ไปเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะมันก็เลือกบ่ได้นะ เมื่อเพิ่นก็ปะหย่าฮ้างกันแล้วเนาะ คิดฮอดพ่ออยู่บ่บักหำ
คิดฮอดอยู่นั่นน่ะ คิดฮอดก็ไปยาม
เออ ก็ไปยาม
โดย
โดย
ย่างไปเอง
เพิ่นก็ฝากข้าวต้มขนมมาให้บ่
บ่นั่นน่ะ
ฮะ
บ่
เออ เนาะ พี่น้องเอ้ย
ลำบาก
ดินอยู่นี่ ขอโทษอีกเทื่อหนึ่ง ดินอยู่นี่เป็นดินของพี่น้องบ่ หรือว่าเป็นคนฮู้จัก
แบบว่าพี่น้องก็แม่น แบบคนบ้านเดียวกันตั้งแต่เขาก็เห็นเฮามาแต่น้อยๆ หั้นนะ แต่ว่าพี่น้อง โดย ก็พี่น้องห่าง โดย บัดนี้เลยเห็นมาแต่น้อยๆ แล้วบัดนี้ตกระกำลำบากเลย บ่มีบ่อนไปแล้วมาหาเพิ่นบาดนี้ เพราะว่าบ่มีบ่อนไปแล้วเด้ มาหาเพิ่น เพิ่นแล้วว่า ມາຢູ່ຖ້າ ເພິ່ນວ່າດິນລູກເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າ ຄັນຄິດມາຫາໄດ້ ເພິ່ນກໍໃຫ້ຊື້ເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍເລີຍວ່າຢູ່ໄປກ່ອນ ກໍເລີຍບໍ່ກ້າໄປປຸກທາງນັ້ນ ກໍເລີຍປຸກແຄ່ທາງນີ້. ເພາະທາງນັ້ນມັນກໍເປັນດິນເຂົາ ເພິ່ນວ່າເຂົາຊື້ແລ້ວ ແດນບ່ອນເພິ່ນໃຫ້ຟັງ ເຂົາຊື້ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຊື້ຮອດພຸ້ນແລ້ວ. ເນາະ ເລີຍໃຫ້ມາຢູ່ນີ້ຖ້າ ຄັນຊິຢູ່ໄກກໍຢ້ານນະ ທາງນັ້ນກໍຢ້ານ ບໍ່ມີຄົນ.
ໂດຍເນາະ.
ມາຢູ່ໃກ້ໂນ່ນນີ້ນີ້.
ຊິວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກະຄົນປ່າຢ່າຫ່າງກັນນັ້ນເນາະ ກໍແບ່ງລູກແບ່ງເຕົ້າກັນບັດນີ້ເນາະ ທັງຄົນເອົາຜູ້ລູກຜູ້ກົກ.
ຂ້ອຍເອົາສອງຄົນ.
ເອົາສອງຄົນເລີຍເນາະ.
ພໍຄິດຮອດເຂົາຍັງນ້ອຍນະ ຖ້າເກີດເຂົາໄປ ເຂົາມີຄອບຄົວໃໝ່ຈັ່ງຊີ້ນະ.
ໂດຍ ຄິດຊິບາບລູກອີກເນາະ.
ຢູ່ນຳເຮົາຈັ່ງໃດກໍຍັງດີກວ່າ.
ໂດຍ.
ຍັງດີບາດຊິໃຫ້ເນາະ ບໍ່ຊິວ່າ.
<laughs> ບໍ່ດື້ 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 ນີ້ທາງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກຊ່າງເອ ໃສເມືອໄປບັດນີ້ ພໍ່ຈານເອົາຂະໜົມມາຝາກຢູ່ເຮືອນພຸ້ນ. ຕາຍ ບໍ່ຢູ່ນຳພໍ່ບໍ່? ຕາຍ ພໍ່ຈານເພິ່ນເອົາຂະໜົມມາຝາກໄດ້ຫາ ມາເບິ່ງບໍ່? ເຕັມຄັນລົດພຸ້ນ ບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍບໍ່ພຸ້ນ?
ໄປແມ່ຕູ້ ພໍ່ມັນຊິຮ້າຍ.
ແມ່ນ.
ເອົ້າ
ຕົວະມັງ
ຊິຕົວະໄປສັງ? ຂ້ອຍຊິມານຳໃຜກະ ຂ້ອຍມານຳບ່າວຈັນເລີຍ ຈະເປັນບໍ່ຊະ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຊະວ່າເອົາອັນນີ້ມາຝາກ ບໍ່ມີຫຍັງມາຝາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ນົມເນາະ ນົມແພັກໜຶ່ງກັບຂະໜົມເດີ.
ໃຈເດີບ່າວເດີ.
ໃຈເດີ
ບ່າວເດີ.
ບ່າວຊື່ບ່າວບຸນ ສາລະວັນເດີ.
ໂດຍ.
ເຫັນບໍ່?
ຂອບໃຈເດີບ່າວ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ພໍດີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະໃຫ້ບຸນມາສອບຖາມແມ່ນແລ້ວນະ ຄວາມເປັນມາຂອງແມ່ຮ້າງລູກແຝດວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ລຳບາກຢູ່
ກະລຳບາກເນາະ ຍ້ອນບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ບ່ອນເຊົາເນາະ.
ບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ມາຂໍຢູ່ນຳເພິ່ນກ່ອນ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ ທາງພໍ່ແມ່ເພິ່ນກໍຕາຍປະ.
ຕາຍແຕ່ເຫິງແລ້ວພໍ່ແມ່.
ຕັ້ງແຕ່ເຈົ້າຍັງນ້ອຍ ວ່າເປັນ
ຕັ້ງແຕ່ເມືອເຮືອນຜົວພຸ້ນແຫຼະ.
ອໍ ຕັ້ງແຕ່ແຕ່ງງານໃໝ່ໆເນາະ.
ແມ່ມາຫຼິ້ນອັນນະ.
ກໍລຳບາກບັດນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເນາະ ຢູ່ໄປ.
ຊິວ່າແນວໃດ?
ໂດຍ.
ເນາະ ມີຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີເດີເນາະ. ໂດຍ ກໍມີແຕ່ທາງ ຖ້າວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊິວ່າແນວໃດ ເຮົາຈັ່ງ ຖ້າວ່າຊິຊົດຊ່ວຍທາງຄອບຄົວເອື້ອຍຈັ່ງໃດກໍ ເຮົາຊິມາຫາເອື້ອຍເທື່ອໜຶ່ງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າທາງເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ເຮົາມາ ໃຫ້ມາບຸນນີ້ມາສອບຖາມເອື້ອຍຫັ້ນແຫຼະ ຄວາມໄປເປັນມາແບບໃດ. ຖ້າເພິ່ນຊິຊົດຊ່ວຍເຂົ້າມາກໍ ບ່າວບຸນກໍຊິມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ກໍລຳບາກ ຕິດຕໍ່ເອື້ອຍ ເພິ່ນກໍລຳບາກຢູ່ກັບລູກສອງຄົນ ຝາກຂອບຄຸນຂອບໃຈເພິ່ນ ເປັນຫ່ວງເປັນອັນນີ້ກໍໄດ້.
ເປັນຫ່ວງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເປັນຫ່ວງເດັກນ້ອຍແຫຼະ ເດັກນ້ອຍ
ເດັກນ້ອຍກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນ ແຕ່ວ່າລູກເປັນຫ່ວງປ້າວານ ທ່ານວ່າຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ນັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ອີດູປ້າວານ ນັ້ນນະ.
<laughs> อ้าว เป็นเฮือนตัวนี้ เป็นเฮือนไอ้
น้องนี่
น้องนี่ที่ว่า โดย ทางไอ้
อันบ่าวลาว
บ่าวลาวพาเพลินน่ะบ่ โดย เพิ่นมาเฮ็ดให้บ่
บ่าวลาวพาเพลิน อันเป็นอันผู้ใหญ่
เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดให้อยู่นี่
โดย
พี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ 12 เสาเนาะ โธ่ พี่ อยู่ในสวนเนาะ ทางไหนก็เป็นเฮือนช่างเอ พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> เอาซะเอื้อยเด้อ มีแต่หาอันนี้มาเข้าบ่นี่
โดย แล้วก็นี่
มาเข้าหนึ่งกิน มื้อนี้กินสองคนบ่มื้อนี้
กินสองคนเด้เพิ่นมาแต่หาหมอ
เนาะ
เพราะว่า
โดย
เจ็บคอ
พอดี
ไปโรงหมอ
แกงเห็ดปวกแล้วมื้อนี้เนาะ
โดย เอาไปโรงหมอบ้านบางนานี่แหละ
โดย โดย เอาซะ มันจะได้กะ จะได้เฮาสิมาแวะเยี่ยมยามใหม่แล้วสิเอื้อยเด้อ
โดย สบายดี
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ สู้ๆ ต่อไปเด้อเอื้อยเด้อ
โดยจ้ะ
เนาะ
เอาขอบใจที่มันเป็นห่วงป้าวานเด้อ ผู้ใหญ่ก็ได้จ้ะ ดูป้าวานจ้ะ โดย ป้าวานแม่จ้ะ
ไปเถอะเด้อ อยู่ดีมีแฮง สบายดีเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน
<laughs> จะได้สิมาหาใหม่เด้อเด้อ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะบ่าวบุญกะมาอัปเดตแม่ฮ้าง แม่ฮ้างเนาะ แม่ฮ้างฝาแฝด ลูกฝาแฝดหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย สิว่าแนวใดเนาะ เพิ่นกะปาหย่าฮ้างกับผัวกะ 4 เดือนแล้วเด้อเนาะ กะแยกกันอยู่ ลูกกะปันกันเลี้ยงพี่น้องเอ้ย พวกเพิ่นกะบ่มีเนาะ มาส้น มาขอส้นขอเซาในดินผู้อื่นเนาะ ดินญาติ ดินคนรู้จักหั้นแหละ บ่แม่นญาติพี่น้องดอกเนาะ มาขอส้นขอเซาอยู่ ทางเจ้าของดินเพิ่นกะเนาะ เพิ่นกะให้อยู่นี่เนาะ ปลูกกระต๊อบน้อยอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะ ที่ว่าจั่งใดก็มีแต่ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญกะมามื้อนี้กะมาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นกะอยากเบิ่งเนาะ อยากฮู้ที่ไปที่มาของครอบครัวเนาะ แม่ฮ้างลูกแฝดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ใกล้กับเฮือนช่างเอทางนั้นก็ได้ โดยพี่น้องเอ้ย เอ้า จั่งใดกะให้พี่ให้น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญกะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า มากับบ่าวจันทร์คือเก่าเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย <laughs> พอทางป่าออกหม่องนี้กะป๊าโธ่ มันก็บ่ได้ไกลกันได้จากเฮือนช่างเอ ใกล้ๆ กันพี่น้องเอ้ย ย่างลัดป่ามาก็ได้ ก็เทินได้มาก ไปหาช่างเอซะก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งปลาดุกเพิ่นใหญ่ละบ่ ใหญ่พอเอาไปขายตลาดละบ่เนาะ ปลาดุกเพิ่นนี่เนาะ พอดีพี่น้องกับพี่ ทางกะแนมเห็นกันเลยนี่เนาะ <laughs> ອຶບ ອຶບ ໂທ້ ຜູ້ໃດເດ້ມາຖາງປ່າລັດໄປນີ້ເນາະ ຄັກແທ້. ຮະ ໂອ້ ແມ່ ສະບາຍດີເດີ ອ້າຍຈອຍເນາະ.
ສູບນ້ຳ
ຊິຫາເລາະເບິ່ງໝາກແຕງອີກກ່ອນ.
ບໍ່ມີ ບ່າວບຸນເລີຍ.
ເບິດແລ້ວບໍ່?
ເບິດແລ້ວ.
ໂອ້ຍ
ນ້ອຍຕິດໝາກເຮົາ ສ່ຳນີ້ໂປ້ມືນີ້ກໍບໍ່ລອດ.
ເອີ
ແລ້ວວານນີ້
ພໍ ພີ່ນ້ອງເກີດມາບາດນີ້ ເຮືອນຄົວເພິ່ນກະເນາະ ຂ້າງໃນສາບຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເທພື້ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໂອ້ ໂດຍ ຖ້າແຕ່ນຳອຸປະກອນເນາະ ທາງບ່າວຈັນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລໍກ່ອນຈັກໜ່ອຍ ທາງບ່າວຈັນເພິ່ນກະ ໂອ້ ແລ່ນພຸ້ນແລ່ນພີ້ຢູ່ ຍັງບໍ່ເນາະ ຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍບ່ອນ ທາງເພິ່ນໄປກະ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເນາະ ທາງຊ່າງເອ. ມາບັດນີ້ຫົວໃຫຍ່ກວ່າເກົ່າແຫຼະ ຊ້ຳດຳພ້າແຫຼະ.
ແມ່ນ ໃຫຍ່ແລ້ວ ໂຕປາກໃຫຍ່ກໍມີນະ.
ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍອດໆຢູ່. ໂອ້ຍ ມາກັອບປີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມາກັອບປີ້ກ່ອນ ພໍໄດ້ຊິເອົາໄປເຮັດຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນານີ້ແຫຼະ. ບອກລົມກັບບ່າວຈັນເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິເຮັດຄືຊ່າງເອກ່ອນ. ເດ້ເນາະ
ໂຕໃຫຍ່ຂຶ້ນມາເດ້
ເນາະ. ເອີ ໃຫຍ່ແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໃສບ່າວຈັນມັນໄປທາງຜູ້ບໍ່?
ແມ່ນ
ໄປຫານ້ອງນາບໍ່?
ຫານ້ອງນາ.
ໄປຫານ້ອງນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງແມ່ໃຈດີເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ ຢາກໃຫ້ປະສານງານເລື່ອງດິນເລື່ອງດອນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ມາມື້ນີ້ກະຢູ່ໃກ້ກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບເນາະ ກັບເຮືອນເອື້ອຍເພິ່ນ ກັບນ້ອງແຝດເພິ່ນນີ້ ຍ່າງລັດມາຫາກັນກໍໄດ້ນີ້ ໃກ້ໆກັນເນາະ. <laughs> ພໍຊິໄດ້ປີ້ງໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
<laughs> ໂອ້ ຕຳບັກຖົ່ວຂຶ້ນຄັກປານຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາ ຄັນບໍ່ຮູ້ມາເອົາເຫັດປວກໄວ້ໃຫ້ແລ້ວ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມື້ນັ້ນເກັບໄວ້ໃຫ້ ເພິ່ນບໍ່ມາເອົາ.
ໂອ້ ຫຼາຍທາງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກັບໄວ້ໃຫ້ຢູ່ ບໍ່ມາເອົາ.
ເນາະ.
ມື້ນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ມັນຄ່ຳແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປ
ເນາະ. ຢ່າແລ້ວເນາະ ໄວ້ກິນເອງຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຂອງບ່າວບຸນບ່າວຈັນກໍໄດ້ກິນຢູ່. ໂດຍ ໂດຍ ໄປກັນເດີ ສະເດີ ໄປຫາບ່າວຈັນກ່ອນບັດນີ້ເນາະ.
ໂຊກດີເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ. ໂດຍ
ຢ້ຽມມາຢາມ.
ໂດຍ.
ບ່າວບຸນລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ.
ສາທຸເນາະ.
ຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ຢ່າຈົນເດີ.
ໂດຍເນາະ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ມື້ໜ້າກໍຊິມີແນວຝາກມາຕ້ອນ ມື້ນີ້ບໍ່ມີຊ້ຳ ຊ່າງເອເອີຍ ມີແຕ່ຊິມາເອົາຂອງຕ້ອນນຳເຈົ້າ ໝາກແຕງກໍເບິດຊ້ຳ. <laughs> ມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າ.
ໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ໄດ້ຢູ່. ໂດຍ ມາຫຼິ້ນນຳກັນເນາະ.
ໂດຍ. ກະຖາງປ່າໃຫ້ມັນແປນ ເພິ່ນໄດ້ມອງເຫັນ
ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
พอได้เด้ มีเพื่อนบ้านเด้เนาะ ใกล้กันล่ะพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เมือก่อนเด้อบัดนี้ โดย สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ สู้ๆ เด้อ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปพี่น้องไป บ่าวบุญกะมาอัปเดตให้พี่น้องเนาะ เบิ่งคือเก่า มื้อนี้กะ มื้ออื่นก็สิเดินทางขึ้นเหนือ มื้ออื่นก็ได้ ไปพู้นแหละ เซโปนเมืองพีนเนาะ มื้อนี้ก็มาเก็บงานนำมันก่อนพี่น้องเอ้ย ทางอาจารย์เพิ่นก็ โอ้ หลายบ่อนไปอีหลีพี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้องไปเนาะ บ่าวบุญก็ขอลาพี่ลาน้องคลิปนี้ไปก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อ คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เป็นกำลังใจบ่าวบุญตลอดมา บ่าวบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เงินไหลนองทองไหลมาเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ คลิปนี้บ่าวบุญขอลาไปก่อนเด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อ ไปก่อน บ๊ายบาย